เรียกว่าเข้าตามตรอกออกตามประตูแบบนี้นะคะ หนุ่มมาร์ทก็แน่นอนว่าผ่านฉลุยอยู่แล้วแหละค่ะ ส่วนตอนนี้ไปต่อกันที่ดาราที่ไปโกอินเตอร์กันบ้างดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นป้องณวัฒน์ตอนนี้ก็ได้เล่นซีรีส์จีนต่ออีกแล้ว ส่วนด้านบี้สุกฤษฎิ์ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าละครเรื่อง Waterfall the Musical นะคะจะไปได้ดี เพราะว่าบอสใหญ่อย่างบอยถกลเกียรติเนี่ยก็ confirm เลยว่ากระแสตอบรับดีเกินคาดเลยค่ะ
ทำเอาเจ้าพ่อละครเวทีบอยถกลเกียรติเป็นปลื้มไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ที่กระแสละครเวที Waterfall the Musical นั้นดีเกินคาด หลังเพิ่งปิดฉากการแสดงที่เมืองซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกา ทั้งยังได้เสียงตอบรับจากแฟนๆ ดีกว่าครั้งแรกที่ไปเปิดการแสดงที่นครลอสแอนเจลิสอีก ส่วนจะสามารถก้าวสู่บรอดเวย์ได้หรือไม่นั้นยังตอบไม่ได้ในตอนนี้ ขณะที่ลูกหม้อคนเก่งบี้สุกฤษฎิ์เองก็เป็นปลื้มไม่น้อยกับการแสดงในครั้งนี้เช่นกันค่ะ
บทแล้วก็เพลงมันก็ลงตัวขึ้นนะฮะมันก็ทำให้การแสดงของเขามันก็ flow มากขึ้นในขณะเดียวกันพัฒนาเรื่องของการร้องก็แบบผมยังตกใจเลยว่าเขาแบบเฮ้ย ไปร้องอย่างนี้มาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่